นิสสันสุดปังนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับนิสสัน almera รุ่น อี แอล สีเทานะคะ แล้วก็กำลังเตรียมส่งมอบไปที่สุพรรณบุรีให้กับน้องนิวและครอบครัวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ ว่าถึงนู่นแล้วรถคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้าง และสอบถามความพึงพอใจของน้องนิวว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถยนต์นิสสันกับผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงบ้านน้องนิวแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาถึงก่อนเวลานิดนึงนะคะ เลิกน้องนิวก็คือเข้าเข้าบ้าน สิบโมงเก้านาทีนะคะ เดี๋ยวพอถึง สิบโมงเก้านาทีเนี่ย เดี๋ยวผักบุ้งจะขับเข้าไปในบ้านน้องนิวเลยนะคะ ตอนนี้เรารออยู่ตรงทางเข้าบริเวณบ้านนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ สิบโมงแปดนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวผักบุ้งขอเตรียมตัวก่อนนะคะ พอถึงเก้านาทีเดี๋ยวผักบุ้งจะต้องขับเข้าบ้านแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ ดับเครื่องเลยนะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านน้องนิวแล้วนะคะ ก็คือได้ส่งรถให้แล้ว แล้วก็ได้ดูเลิกตามตอนแรกเนาะเป็น สิบโมงเก้านาทีค่ะ แล้วก็พร้อมกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนาะ ก็น้องกลับบ้านก็มีพ่อแม่ด้วยได้ยินข่าวพรุ่งนี้วันเกิด
ใช่ค่ะ
เตรียม
เกิด
เตรียมอุปกรณ์วันทำบุญไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ <laughs> คุณยายเนาะ อันนี้คุณยาย
ค่ะคุณยายค่ะ
คุณยายบอกพูดดังๆหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูหน้ารถ เมื่อกี้เราได้ตรวจรถกันแล้วเนาะ อยากมีคำถามสอบถามน้องนิวค่ะว่า เจอกับผักบุ้งที่ช่องทางไหนคะ
เจอในเพจค่ะติดตามทางเพจค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ทำไมถึงเลือกเป็นรถยนต์นิสสันคะ
อ่าเห็นว่าสวยค่ะรุ่นนี้แล้วก็แบบทรงที่ต้องการพอดีค่ะ
ค่ะจริงๆรถน้องนิวอะค่ะเราได้มีชุดแต่งรอบคันนะคะเป็นชุด แม็กซิมัส จี ที ที่เป็นชุดใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยแล้วก็รับประกันให้ถึงสามปีแต่ว่าอันนี้เป็นเร่งด่วนงานไม่ทันนะคะก็คือมีนัดติดตั้งให้อีกทีวันที่เจ็ดนะที่ทำงานน้องนิวนะคะเดี๋ยวส่วนเวลาพี่ผักบุ้งจะนัดอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ของเราตัวนี้จริงๆจากจะเล่าสตอรี่เลยตั้งแต่แรกว่าเราอ่ะจริงๆมีแผนออกรถอ่ะที่เราคุยกันตอนจองก็คือกุมภาอ่าแต่พอบอกว่าเนี่ยน้องนิวพอดีมีรุ่น Almera อี แอล หลุดมาคันหนึ่งสีเทาตามที่หนูต้องการหนูจะรับเลยไหมน้องหายไปแป๊บหนึ่งพี่โอเคหนูเอาเลยก็ได้แต่แต่มารู้ตอนหลังค่ะน้องยังขับรถไม่เป็น
<chuckles> ใช่ค่ะยังขับรถไม่เป็นค่ะ
ใช่คือน้องยังขับรถไม่เป็นแล้วก็เดี๋ยวหลังปีใหม่นี้ก็จะไปเรียนเนาะ
ค่ะจะไปเรียน
ใช่จริงๆไม่ยากแล้วก็จะแอบบอกว่าน้องเป็นอายุยังไม่เยอะนะคะแล้วก็เก่งมากเลยรถคันนี้คือเก็บเงินดาวตัวเองแล้วก็เมื่อกี้พ่อแม่เชยชมให้ฟังนะคะว่าไปทำงานกรุงเทพก็ส่งเงินมาให้พ่อแม่เดือนละเยอะเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> เก่งมากเลยอันนี้ขอชื่นชมนะคะก็เป็นยังไงบ้างเห็นรถ
ก็ถูกใจมากเลยค่ะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพอใส่ชุดแต่งแล้วก็จะถูกใจกว่านี้เนาะก็ตอนนี้ต้องเอากลับไปจอดไว้ก่อน
สวยค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles> ต้องไปเรียนก่อนค่ะ
<laughs> ค่ะโอ้ยตื่นเต้น <laughs> ก็อยากจะบอกว่าทางที่ขับมานี่แบบสุพรรณบุรีนะแบบก็มีฝุ่นเยอะหน่อยก็ได้มาทำการเช็ดรถอะไรให้เรียบร้อยนะคะตรวจเช็คลมยางแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งตรวจครบหมดเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะวันนี้นะคะทางผักบุ้งนิสสันสุดปังก็ต้องขอขอบคุณน้องนิวมากนะคะที่ไว้ใจให้เราดูแลเนาะแล้วก็สำหรับเคสนี้คือไว้ใจจริงๆเพราะว่าช่องทางที่เราคุยกันคือเจอกันทั้งเพจ
ค่ะฝุ่นเยอะมาก ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าน้องอะทักมาคือคุยกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะคะแล้วน้องก็หายไปแป๊บนึงแล้วน้องก็ขอจองจนผักบุ้งตกใจว่าขอเบอร์ก่อนได้ไหมขอคุยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยอยู่ๆจองคือแบบออนไลน์จ๋าเลยทำไมถึงไว้ใจเพราะว่าตอนแรกคุยกับพ่อแม่พ่อแม่บอกว่ากลัวเหมือนกันนะ
ค่ะกลัวค่ะพ่อแม่กลัวมาก ก็เห็นแบบรีวิวหลายๆตัวอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นพี่ผักบุ้งนี่แหละ <chuckles>
<laughs> ขอบคุณมากนะคะก็คือผักบุ้งนะมีตัวตนอยู่จริงนะคะก็คือโอนจองออนไลน์นะคะเข้าบริษัทเนาะแล้วก็ทำมีการจัดไฟแนนซ์ไปถึงที่เลยแล้วก็มาส่งมอบรถให้ถึงบ้านคือบอกเลยว่าซื้อรถกับเราก็ต้องได้รถนะคะนี่คือเสียงจริงจากลูกค้านะคะว่าซื้อรถกับผักบุ้งนิสสันสุดปังได้รถไหม
ได้ค่ะประทับใจมากค่ะ <chuckles>
แล้วก็ ไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งค่ะรวดเร็วทันใจมากค่ะ
สิ่งที่ห่วงอะไรมากังวลมาคือไม่ต้องห่วงเลยผักบุ้งจัดการให้หมดนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับรถคันนี้ก็ขอให้นำพาเงินพาทองเข้าบ้านเยอะๆยิ่งๆขึ้นไปเนาะพ่อแม่จะได้สบายเพราะว่าชมเยอะน้องเก่งนะอยากจะย้ำจริงๆว่าน้องเก่งมากตอน
ใช่ ค่ะ
หนูอายุเท่าน้องหนูอาจจะแบบพี่อาจจะแบบเล่นดินเล่นทรายอยู่ก็ได้ น้องเก่งมากค่ะ ก็รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะขับขี่ปลอดภัยรถคันนี้มีอะไรสงสัยก็โทรมาหาพี่ได้ตลอดเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ